มาถักเปียกไข่กันนะคะ ตอนแรกเราขึ้นเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ ประมาณ 9 ประมาณ 9 หลัก รวมกับนี้เป็น 10 หลักพอดีนะคะ แล้วเราลงหลัก 1 2 ครั้ง ไปจนจบเลยนะคะ ไปจนจบเลยนะคะ พอถึงหลักนี้ละ พอถึงสุดหลักแล้วนะคะ นี่เราลงนี้ ลงหลัก 1 ก็คือลง 1 หลักนะจะเป็น 1 แล้วก็ลงซ้ำอีก ก็คือลง 1 แล้วก็ลงซ้ำเป็น 2 รอบนะคะ 1 หลัก 2 รอบ แล้วก็ 1 1 แล้วก็รูเดิม 2 นะคะ ก็คือเว้น ถักไปเรื่อยๆจนจบเลยนะคะ อันนี้คือก็คือเพิ่มแถวเหมือนกัน ลองมาเทียบกับฐานไข่ดูนะคะว่าได้หรือยัง นี่นะคะ ยังไม่ได้เราก็ถักไปอีกก็คือถักเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ ลงหลักแถวถัดไปนะคะ อย่างที่น้องนุ่นลงคลิปไปแล้วนะคะ ก็คือเพิ่มหลัก ทำเองก็หลงเองค่ะทีนี้น้องนุ่น หลงหลักก็มีนะคะ ไม่ใช่ว่าชำนาญแล้วนะคะ ถึงชำนาญก็หลงได้ค่ะ เป็นคนที่ชอบหลงหลงลืมลืมนะคะน้องนุ่นนี่ แล้วก็มาเทียบดูได้อย่างนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักเดียวยาวไปเลยนะคะ ไม่ต้องลงสอง ไม่ต้องลงซ้ำละ แล้วก็คือลงอย่างละหลักไปเลย ถัก X ทุกหลักเลยนะคะ ลงซ้ำนี่หมายถึงว่าลงตัวลง V นะคะ ถัก V เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัว V เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆตัว V แล้วก็ไข่ของเรามาแนบดูนะคะว่ามันได้ยัง โอ๊ย นี่ จะถักไข่กำลังฟักพอดีเลยค่ะ กำลังฟัก แล้วก็ไข่มาทาบดูนะคะ ไข่มาทาบดู อันนี้เป็นงานที่น้องนุ่นถักประจำนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เป็นงานประจำของน้องนุ่น ต้องพูดแบบนี้ สวัสดีค่ะน้องนิ่ม เราก็มาวัดดูนะคะว่าเราได้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือตัดออกได้เลยนะคะ ตัดออกได้เลย ให้มันเหลือประมาณ นี้ นี่เหลือประมาณนี้กันหลุดนะคะ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถักคือข้ามถักขึ้นไปอีกก่อนนะคะ เผื่อเหลือเผื่อขาด นี่ แล้วก็มาเทียบดูนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำแบบนี้กัน อย่างนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำให้มันเป็นยาวๆ เราเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยอย่างนี้ เกลี่ยอย่างนี้ เราจะได้ลักษณะนี้ รูปวงรีพอดี ไข่ก็เป็นรูปวงรีเนาะ แล้วก็มาใส่ นี่พอดี นี่ แล้วเราก็จะมาทำรอยแตกกันนะคะ ทำรอยแตกนะคะ เราก็นี่ จบชิ้นงานแล้วก็ขึ้นใหม่ ทำรอยแตกก็คือ1 2 3 2ก่อนนะคะ ถักเป็นรูปขึ้น เดี๋ยวน้องนุ่นมาถัก ให้ต่อนะคะ เดี๋ยวน้องนุ่นมาลงคลิปการขึ้นตรงเนี้ยตรงรอยแตกให้ต่อนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ พอดีว่ามีโทรศัพท์เข้านะคะ เดี๋ยวหนู ลงคลิป เพิ่มตรงนี้ให้อีกนะคะ